ใครก็ตามนะลูกที่มีคุณลักษณะที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองอยู่เสมอไม่ปล่อยปละละเลยภาระหน้าที่ของตนเอง มันจะค่อยๆพัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้น เริ่มเริ่มจากจุดเล็กๆนะสมมติว่าจุดเล็กๆเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำเวรเขตพื้นที่รับผิดชอบ เราไม่ปล่อยปละละเลยเลยเราเห็นความสำคัญมันอย่างยิ่งเลยนะครับถึงเวลาเราทำถึงเวลาเราทำอุปนิสัยนี้แหละลูก อุปนิสัยของความรับผิดชอบนี่แหละ มันจะค่อยๆก่อเกื้อหนุนนำกลายเป็นคุณลักษณะที่ติดตัวเราไป จากเรื่องกวาดพื้นจากเรื่องกวาดถนน จากเรื่องเวรที่รับผิดชอบก็จะกลายเป็นเรื่องเรียน เรื่องเรียนเราก็จะรับผิดชอบมากขึ้น เรื่องการทำหน้าที่อื่นๆเราก็จะรับผิดชอบมากขึ้นตลอดจนลามไปถึงที่บ้าน เรามีหน้าที่ที่บ้านเราก็จะรับผิดชอบในเรื่องที่บ้านมากขึ้น เนี่ยฮะนี่คือคุณลักษณะนี่คือคุณเครื่องที่ดีงามที่มันจะค่อยๆปลูกฝังจากจุดเล็กๆจากการทำเวรประจำวันในโรงเรียนจากการทำหน้าที่เล็กๆที่โรงเรียนนะครับมันจะกลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ของพวกเรา เมื่อวานคุณครูได้พูดให้กับพี่ๆมัธยมฟังในเรื่องของความดีสองระดับนะ ความดีสองระดับเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ในระดับของความดีทั่วไปเรียกว่าความดีในระดับความรับผิดชอบนะครับบางคนมีความดีในระดับความรับผิดชอบคือหน้าที่ต่างๆความรับผิดชอบต่างๆของตนเองทำได้สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติเลย นะฮะนี่คือความดีสามัญที่ใครต่อใครต่างชื่นชมว่าดีงาม คุณครูทุกท่านชื่นชมว่าดีงามนี่คือความดี นะแต่มีความดีอีกระดับหนึ่งลูกเรียกว่าความดีระดับที่สองที่สูงขึ้นมากว่าความดีในเพราะความรับผิดชอบ นั่นคือจิตอาสา พลังแห่งจิตอาสามันยิ่งใหญ่นะลูกนะ แม้ไม่ใช่หน้าที่ของเราเองแม้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรา แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าเออเราจะต้องทำสิ่งนี้นะสิ่งนี้ยังขาดตกบกพร่องนะ เราไม่ได้ปล่อยปละละเลยเราดูแลช่วยกันเราทำช่วยกัน สิ่งนี้เรียกว่าจิตอาสาสิ่งนี้มันมีคุณค่ามากกว่ากว่าความรับผิดชอบเสียอีกและคุณครูได้เห็นคนประเภทนี้ในโรงเรียนของพวกเราหลายคนมากเลยนะ โดยเฉพาะพี่ๆมัธยมเนี่ยคุณครูได้เห็นหลายๆคนที่ที่มีความดีอยู่ในระดับที่เรียกว่าความดีจิตอาสา ความดีในระดับจิตอาสานี่ไม่ได้หมายความว่าเราทำเฉพาะที่โรงเรียนนะลูกนะ วันหนึ่งเราเดินทางวันหนึ่งเรากลับไปที่บ้านอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่บ้านเนี่ยในภารกิจภาระการงานที่บ้านมันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นล้างถ้วยล้างจาน กวาดบ้านถูบ้านเก็บบ้านทำความสะอาดซักผ้าอะไรต่างๆเหล่านั้นคือคือภารกิจที่บ้าน ถ้าคุณพ่อคุณแม่มอบหมายให้อ่าให้ลูกซักผ้านะให้ลูกกรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะให้ลูกกวาดบ้านถูบ้านล้างจานนะ ถ้าเราทำตามที่คุณพ่อคุณแม่บอกก็ถือว่าเราเป็นลูกที่ดีระดับความดีทั่วไปแล้วล่ะ ระดับความดีที่น่าชื่นชมแล้วล่ะ นะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานหนักกรีดยางนะครับอดหลับอดนอนทำงานเพื่อลูกนะครับลูกก็ทำงานตอบตอบแทนท่านด้วยการทำหน้าที่ที่ท่านบอกที่ท่านแนะนำแต่ทีนี้ลูกๆบางคนนะมีความมีความดีระดับที่สูงขึ้นมาเรียกว่าความดีระดับจิตอาสา งานบางงานคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บอกนะลูกนะแต่ด้วยความที่เรามีจิตอาสา เราก็อาสาที่จะช่วยท่านวันเสาร์อาทิตย์แทนที่เราจะไปเล่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ไปทำอะไรล่ะแทนที่เราจะไปเล่นแต่เราก็อาสา อาสาอ้าวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวหนูไปช่วยหยอดน้ำกรดนะเออเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยววันนี้หนูช่วยทำนั่นทำนี่นะคุณแม่ทำอะไรเดี๋ยวหนูไปช่วยทำเดี๋ยวผมไปช่วยทำนี่เรียกว่าความดีในระดับจิตอาสาที่น่าชื่นชมนะลูกนะ ที่น่าชื่นชมมากๆความดีระดับจิตอาสามันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่ดีงามเฉพาะตัวเรานะ ความดีระดับจิตอาสาที่ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครสักคนแล้วเนี่ยเนี่ยพวกเราเห็นครูเป็นตัวอย่าง คุณครูได้เห็นความดีระดับจิตอาสาของลูกศิษย์แล้วเนี่ยครูยังปลาบปลื้มใจยังได้มาเล่าต่อยังได้มาสานต่อยังได้มาบอกเล่าความดีงามนี้ให้พวกเราฟัง ความดีในระดับจิตอาสาที่พวกเราทำที่บ้านก็เหมือนกัน ไม่ใช่เกิดเฉพาะกับใจของเราเกิดเฉพาะกับตัวเราที่เราเป็นคนดีนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ปลาบปลื้มใจยินดีกับลูกว่าโอ้โหลูกท่านดีขนาดนี้ ความสุขใจเนี่ยมันแทบให้หายเหนื่อยเลยนะ กรีดยางมาทั้งคืนทั้งคืนเหนื่อยแค่ไหนก็หายเหนื่อยถ้าเห็นลูกมีความน่ารักขนาดนี้เห็นไหมลูก ความดีงามระดับจิตอาสาเนี่ยมันแผ่กระจายไป มันแผ่ไปหาคนที่อยู่รอบข้างเราแผ่ไปหาคนที่ที่อยู่กับเราให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีความสุขตามไปด้วย